กราบคารวะพระอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสามัคคีพี่น้องทุกท่านครับ ครับผมชื่อสุมิตชัย ศรีจันดี อายุ สี่สิบสอง ปี ปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ กำลังศึกษาอยู่ หลักสูตรอริยปัญญาตรีหลักสูตรเจ็ดปีชั้นปีที่หนึ่งครับ และเป็นผู้ควบคุมอยู่ที่ สวนป่านาบุญสองครับ วันนี้ผมขอโอกาสได้มาส่ง เอ่อเป็นสภาวะธรรม จากการ ลดกิเลสครับ มันเป็นเรื่องที่ประมาณว่าล้างได้ล้างตัวไปจับตัวกิเลสตัวจริงได้ครับก็ ก็คือ เหตุการณ์มันจะเล่าประมาณนี้นะครับก็คือ เอ่อเวลาที่ผม ไปซื้อของกับคนที่บ้านครับผมไปที่ห้างเอ่อห้างแห่งหนึ่ง แล้วก็มันจะมี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำกับผมก็คือเวลาที่ผมไปซื้อของนี่ มันเป็นช่วงที่ผมกำลังลดลดกามอยู่ครับลดเอ่อ ลดความอยากหรือว่าลดไอ้สิ่งที่ไม่จำเป็น ต่อชีวิตเราอะไรอย่างนี้ ผมไปที่ห้างแล้วก็ผมก็จะไปยืนดูผลไม้ เพื่อพวกผักอะไรที่เราไม่มีอย่างนี้ แล้วเราก็จะบอกว่ามันไม่จำเป็น อย่างเช่นผมไปแล้วก็ผมก็จะเห็นแอปเปิ้ลอย่างนี้ผมก็จะมีความอยากอยากได้ อยากซื้อมากิน เห็นอะโวคาโดบ้าง เห็นเผือกเห็นมันเห็นเต้าหู้เห็นโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้ ผมก็จะ ไม่ให้ครับผมจะขัดใจกิเลสแล้วผมก็จะไม่ไม่ซื้อผมก็บอกว่า เอ๊ะมันจำเป็นหรือเปล่า มันไม่จำเป็นนี่เราก็ไม่ได้ใช้ได้กินอะไรขนาดนั้นนี้ผมก็ผมก็จะไม่ซื้อครับ แล้วทีนี้มันก็ เราขัดใจกิเลสครับกิเลสก็ก็ ก็ ก็ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าพอพอจริงๆแล้วทีนี้ พอจะมาถึงเวลาเราไม่ซื้อแล้วแต่ว่าเราไปเห็นเอ่อ คนที่ไปด้วยครับ เขาซื้อเยอะนี้ แล้วเราก็ไปมีไปมีความไม่ชอบใจเขาว่าเอ๊ะทำไมเขาซื้อเยอะเราไม่เห็นได้อะไรเลยอย่างนี้ มันจะเกิดความไม่ชอบใจ แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างนี้มันก็อึดอัดขัดข้องใจมันก็ มันก็ทำให้เราไม่สบายนะเหมือนเราไปไปไม่ไม่ชอบใจเขา มันก็เป็นอยู่บ่อยๆครั้งผมก็สังเกตดูเอ้าทำไมไปที่ไรมันก็เป็นแบบนี้ก็ได้ไปบ่อยๆครับเพราะว่าต้องซื้อของมาขายอะไรด้วย ทีนี้ ผมก็เลยมาสังเกตตัวเองว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเราเวลาเราไป ทีไรเราไปซื้อของทีไรพาเขาไปทีไร เราก็จะขัดใจกิเลสกิเลสทุกครั้งครับเราก็ไม่ซื้ออะไรแต่คนอื่นเขาซื้อทีนี้เราก็ไปพิจารณาว่า เอเขาซื้อมันก็เรื่องของเขานี่เขาต้องกินต้องใช้เขาซื้อเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ผมเริ่มพิจารณานั้นมันก็ไม่หายครับเราก็ยัง เราก็ยังไม่สบายมันอึดอัดมันมีความไม่โล่งไม่โปร่งในใจเราทีนี้ แล้วมันก็ เขาก็รับรู้นะครับเขารู้ถึงคลื่นของเราว่าเราไม่พอใจไม่ชอบใจแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเขาก็ถามว่าทำไมไม่พูดเป็นอะไรเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอกครับแต่ว่ามันมีมันเป็นความไม่สบายอยู่ในใจ แล้วทีนี้ ผมเลยเอ๊ะต้องจัดการแล้วเรื่องนี้กิเลสตัวนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานี่ ทีนี้ผมก็มานั่งนึกดูนั่ง ทำใจในใจคิดยังไงมันก็ไม่ออก อยู่ดีๆผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีครูที่อยู่ห้องเรียนคุณหนูท่านเคยบอกไว้ว่า เวลาเราลดกามลดอะไรนี่มันจะไปโผล่ที่อัตตาท่านบอกนี้ ผมก็เลย นึกขึ้นได้แล้วเอออ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เราไปขัดใจกิเลสมันนี่เอง มันเลยจะไป มันเลยจะไปหาเรื่องคนอื่นเอาเรื่องคนอื่น อ๋อวันนั้นผมพอผมรู้ผมก็โล่งเลยครับผมรู้สึกดีใจมากเลยว่าผมรู้เหตุมันแล้วตัวนี้ที่ผมเป็นนี่อ๋อมันเกิดขึ้นเพราะอย่างนี้นี่เองเราไปขัดใจกิเลสมันเองนี่เอง มันอยากได้อะไรเราก็ไม่ให้มันทีนี้มันก็มันโอ้ไงมันจะไปทำร้ายคนอื่นทีนี้ทั้งที่เขาไม่ได้ผิด ทีนี้ผมก็เลยตั้งศีลเลยว่า เอาถ้าผมไปเหตุการณ์นี้อีก ผมจะตั้งสติ ถ้าเวลาผมไป ซื้อของแบบนี้ ตั้งสติคอยจับอาการกิเลสตัวนี้ แต่ผมจะไม่ไปทำร้ายคนอื่น ผมก็ตั้งจิตไว้แบบนี้พอผมผมรู้แล้ว พอได้ไปเหตุการณ์จริงครับไปวันวันต่อไป มันมาจริงครับกิเลสตัวนี้มันก็มาเหมือนเดิมแหละมันก็ไปยืนดูของผมก็ไม่ไม่ให้เหมือนเดิมผมก็ไม่ซื้ออะไร พอทีนี้พอเห็นเขาซื้อของมันก็มาจริงๆครับมันก็จะฟังเขามันจะไปจัดการเขาผมก็เห็นอาการมันก็เลย อันแน่แก รู้จักแกแล้วเห็นแกแล้ว แกจะจัดการคนอื่นอีกใช่ไหมนี่ผมบอกมันผมก็ว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ผิดตัวแล้วคนที่ฉันจะต้องจัดการมันเป็นผู้แกอย่าไปยุ่งกับเขา บอกผมก็บอกกิเลสนี้ ก็ ก็ ทีนี้เราก็ก็ก็เห็นแค่นี้แค่แค่เห็นกิเลสแบบนี้ครับมันก็รู้แล้วครับว่า อ๋อที่จริงเราเราไปไปไปติดตัวไงครับเราเรา เราไป เราจะไปจัดการเขาทั้งที่จริง กิเลสของเรานี่มันมันมัน มันไม่ได้ดังใจมันมัน เราไม่ได้ตามใจมันมันก็เลยจะไปจะไปทำร้ายคนอื่น ก็พิจารณา เรื่อง ความไม่ดีครับเรามันทุกข์มันทำให้เราทุกข์นะแบบนี้เป็นอาการที่ไม่ดีแล้วเราก็ไปทำวิบากเพิ่มนะถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่นมันเป็นคลื่นที่ไม่ดีเขารับรู้ได้อย่างนี้เราพิจารณาทุกโทษภัยให้มันเต็มที่เลยทีนี้ พอ ครั้งต่อไปนี่ก็ไม่มาแล้วครับพอเรารู้เหตุมันแล้ว ก็ ผมคิดว่าผมประสบผลสำเร็จมากครับที่ได้ เห็นกิเลสตัวนี้แล้ว เหตุการณ์ตัวนี้ก็คือ ผมสามารถแก้ไขได้แล้วก็มีความยินดีครับแล้วก็จะไม่ไปทำร้ายใครอีกแล้วในเหตุการณ์แบบนี้ในเรื่องนี้ก็ คือว่าผมได้ประโยชน์มากเลยครับได้เห็นกิเลสแล้วก็ความอติยึดของเราครับแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเออเราไปขัดใจกิเลสแล้วทีนี้มันไปทำให้ มันไปโผล่อัตตาที่ว่านี้ทำให้เราได้สภาวะธรรมตรงนี้แล้วแล้วก็เข้าใจเลยว่าที่ท่านว่าลดกามต้องลดอัตตาไปด้วยเวลาลดกามนี้มันก็จะไปโผล่อัตตาอย่างนี้ครับมันไปทำร้ายคนอื่น เราก็จะไม่ไปไปทำพฤติกรรมแบบนั้นอีกครับก็ขอส่งรายงานสภาวะธรรมประมาณนี้ครับ สาธุครับ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะคุณสุมิชัยค่ะและส่วนของกามที่คิดว่าตัวเองติดอยู่จากการไปดูผักหรือผลไม้ที่สุดท้ายไม่ซื้อเนี่ย พอทราบหรือยังคะว่ามันเป็นติดลีลาไหนยังไง
ตรงตรงนั้น ตรงนั้นไม่ได้ทราบเลยครับไม่ได้พิจารณาครับ
ค่ะ อันแล้วก็เราลองไปดูนะคะ ว่ากามตัวที่เรา กามที่เรา คือเราเราปิดไงเราไม่ซื้อเลยใช่ไหมคะเพราะนั้นเราก็เลยต้องไปนั่งหาอีกสุดท้ายเนี่ย มันตัวไหนนะที่ทำให้แบบว่ามันขัดเคืองใจจะต้องมาเด้งมาออกอัตตาเนี่ยค่ะมันต้องมีบางลีลาอันนี้เฉงเฉงแบ่งปันเกิดค่ะ
ก็ ที่ที่เคยเคยมีซื้อก็คือ เวลาซื้อมาแล้วนี่มันเหมือน มันเราต้องมาจัดการครับมันทำให้เราทุกข์เลยครับ จะกินมากก็ไม่ได้ จะจะไม่กินมันก็ เสียดายซื้อมาแล้ว จะแบ่งปันคนที่บ้านเขาก็ไม่ค่อยกินอย่างนี้ครับมัน มันก็เลยเหมือนถ้าเราซื้อมาก็เหมือน เราต้องมาเหนื่อยจัดการมันครับมันทำให้ตัวเองทุกข์ด้วยอย่างนี้แต่ว่าก็ยังอยากอยู่ครับยังอยาก อยากกินอยู่แต่ถ้าเอามาน้อยๆได้มันก็จะดีอย่างนี้แต่ถ้าเราไปตามห้างนี้เขาก็ขายเป็นแพ็คเยอะๆอะไรอย่างนี้ครับ
อืม อืม
มันเป็นแบบนี้ครับ
ก็แสดงว่าเราเราเห็นอยู่แหละว่าบางตัวเนี่ยเรายังอยากกินอยู่เพียงแต่ว่าปริมาณมันเยอะเกินเราเห็นทุกว่าถ้าซื้อเยอะอย่างนั้นจะมีประเด็นเกิดขึ้น <laughs> ว่ามันก็มามาทุกทุกต่อนะคือถ้าบังเอิญว่ามันมีน้อยเนี่ยแสดงว่าจริงๆณตัวนั้นเนี่ยเราเรายังมีความชอบและความติดใจตรงนั้นอยู่เพียงแต่
ใช่ครับ
มันไม่ตรงสเปค ใช่ไหมคะเพราะนั้นมันก็เลยยังยังมีกฎข่มอยู่บางส่วนถ้ามันมีเท่าที่ฉันจะซื้อเนี่ยฉันก็ซื้อแล้วล่ะเอาเกินมันมีลีลาอยู่ เนาะ
ใช่ครับใช่ถ้าท่านอย่างสมมติว่า แอปเปิลตรงนี้ก็ขายสี่ลูกนี้ถ้ามันซื้อลูกเดียวได้ผมก็จะซื้อที่ประมาณนั้นครับ
เออ เนาะ
คือเราก็อยากกินแค่ครั้งเดียวแค่ว่าให้มันหายอยากแค่นั้นอย่างนี้ครับเราไม่อยากเก็บไว้อย่างนี้ครับใช่ครับ
เออ ค่ะ เพราะนั้นคือคือโจทย์ด้วยการที่เราตั้งศีลเรื่องเราไม่ได้อยากสะสมหรือว่าเราเห็นว่ามันจะมีทุกข์ในการที่ต้องจัดการของที่เกินเนี่ยมันทำให้เราสุดท้ายเราทางกายเราไม่มี ใช่ไหมคะส่วนทางใจที่ตอนนี้มันยังมีความความอยากที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแล้วเราเราไม่ได้สนใจตัวนั้นไงเพราะเราไปเพ่งคนข้างๆว่าเขาซื้อเยอะ ก็เลยลืมลืมมามาจัดการตัวตรงนี้ค่ะคือถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ไอ้อัตตาตรงนั้นมันก็จะหายไปด้วยกันนะคะเพราะบางทีไอ้ตรงนั้นมันไม่รู้จะไปจัดการยังไงคะเพราะก็เป็นเรื่องของเขา <laughs> เพราะว่าซื้อของเขาเท่านั้นใจเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็นไปตามนั้นแต่แต่บังเอิญว่าเราถูกเขาเรียกอะไรนะกดข่มในเรื่องกามที่สุดท้ายเราไม่ได้ไม่ได้กินเลยค่ะ แต่จริงๆเราอยากกินน้อยๆนั่นแหละที่ต้องไป
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าถ้าบางครั้งเราไปแล้วเราได้ของมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
เหมือนกิเลสก็ได้ได้สนใจไป แล้วก็ไม่ไปสนใจอย่างอื่นแล้วอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะก็แสดงว่าต้องไปหาเหลี่ยมแถวๆเนี้ยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปล้างยังไงคือตอนแรกที่เฉงจะเล่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้คือเฉงเนี่ย เป็นพักใหญ่เลยตอนที่เลิกนมใหม่ๆอ่ะแล้วเฉงก็ไปเกาะกระจกหน้าร้านไอศกรีมทุกวันเหมือนคนไม่มีอะไรกินนะคะ ไปมองแล้วเราก็พิจารณาอย่างภาคภูมิใจเออเมื่อก่อนฉันติดนะตอนนี้ฉันไม่ติดแล้วเนี่ยฉันมองได้เฉยๆยังไงฉันก็ไม่กินไปกระยิมอยู่ตรงนั้นน่ะกระยิมอยู่ตั้งนานนะมีความรู้สึกภูมิใจเออฉันไม่กินเธอหรอกฉันมองกี่รอบฉันก็ไม่กินเธอหรอกเนี่ยเห็นไหมฉันมาสามวันสี่วันมองตั้งนานฉันก็ไม่กิน สุดท้ายมันแอบเสพอยู่ข้างในคือมันเสพรูปอะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอเราอ่อนแอนะอยู่ๆกินเข้าปากไปคำนึงแบบไม่รู้ตัวเลยอะไม่รู้เลยว่าวันนั้นตกมื้ออะมีสิ่งข้ออื่นที่มันพลาดไปด้วยกันอะ มันเกิดจากการที่จริงๆคือณช่วงเวลานั้นน่ะเรา เราเห็นตอนนั้นก็คือของเฉิงคือเห็นไอศครีมทุกวันแต่เราดันไปเบี่ยงประเด็นว่าเราภูมิใจว่านี่ฉันไม่กินเธอหรอก โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราแอบเสพเพิ่มเข้าไปในการที่ดูมันทุกวันเนี่ยแหละ เราต้องการแค่เสพด้วยสายตาน่ะเราไม่กินมันแล้วก็ได้เราไม่ต้องเอาลิ้นไปสัมผัสมันก็ได้แต่นั่นแหละแล้วมันก็เป็นพลังที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ตักไอศกรีมเข้าปากอ่ะ
อืม
นี่คือการก่อตัวของการที่เราไม่เท่าทันกิเลสในช่วงแรกค่ะ เพราะเราเบี่ยงประเด็นเหมือนตอนนี้ที่คุณอาสุวิชัยก็เบี่ยงไปมอง มองคนข้างๆแทนที่จะมองของเราว่าเอ๊ะเราเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่คนละลีลานะคะก็ต้องไปหากันดูเอาเองค่ะ
ครับ
สรุปแล้วมันมันเป็นความอยากเนาะมันมีความอยากอยู่ มันมีความอยาก ทีนี้ก็ไปกดข่มไปไว้ก่อนไปกดข่มไว้ก่อน มันก็ไม่ได้สมอยากมันก็เลยมันก็เลยไปแสดงลีลาเพ่งโทษถือสาคนอื่นนะมันก็เป็นมันก็ไปออกทางอัตตาแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าอาสุมิชัยไปพิจารณาว่าเฮ้ยเราอยากกินอะไรเนี่ยเราอยากได้อะไรตรงนั้นอ่ะเนาะถ้าเอาลงไปให้จบตรงนั้นนะคะว่า เอ๊ะเฉพาะแอปเปิลหรือเปล่าคะ หรือว่าอะไร ที่ที่อยากกิน
ไม่ครับมัน หลายอย่างเลยครับ
<laughs>
ก็ก็ที่ห้างมันมีหลายอย่างเลยครับมันไม่ใช่แค่แอปเปิลนะครับครับผม
คือเป็นอะไรที่เราไม่มีว่างั้นเถอะ แต่มันมีอยู่ที่ห้างแล้วเราไม่มี
ใช่ครับเป็น ใช่เราเห็นหลายอย่างเลยแหละที่ที่เราไม่มีแหละครับที่เอ่อ ที่บ้านมันก็อาจจะเป็นผักซ้ำๆอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราไปห้างมันก็จะมีผลไม้อย่างอื่นหลายอย่างที่เราเคยกินนั่นแหละแล้วก็อาจจะมีพวก อ่าเป็นนม ธัญพืชนมถั่วเหลืองหรือว่าพวกเส้นพวกเต้าหู้อะไรอย่างนี้นะครับ ที่เราเคยกินนะ ครับผม ยิ่งไปเห็นว่าหลายอย่าง
นั้นมันต้องเอามาล้างทีละตัวเนาะว่าตัวนี้เราติดอะไรเราอยากได้อะไรค่ะมันมันถึงจะมันถึงจะจบนะคะ ไม่งั้นไม่งั้นอาสุไม่ชัยก็จะยังไม่จบในเรื่องของของการติดในสิ่งนั้นค่ะ มันก็จะเป็นทุกข์แต่แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ก็คือโอเคเราไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นแล้วล่ะพอเหตุการณ์นี้เราก็รู้แล้วว่าเออเพราะกิเลสมันไม่ได้ดั่งใจเนาะมันก็จะไปออกคนอื่นแต่ตอนนี้รู้แล้วแต่ทีนี้ไอ้ความอยากถ้ามันยังมีอยู่เราก็ยังต้องจัดการอยู่นะคะไอ้ความอยากสมมติว่าเราไปที่ห้างเรายังอยากซื้ออันนี้ยังอยากกินอันนี้อยู่เราอยากกินเพราะอะไรอยากกินเพราะติดหรือว่าจริงๆแล้วเราก็ยังมีประโยชน์ที่จะอาศัยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นตัวที่จะต้องพิจารณาเพิ่มนะคะ
อันนี้มัน
เพราะว่าจริงๆค่ะ
มาต่อกันค่ะพี่ออน
มันเกี่ยวเนื่องกันนะ
ค่ะคือเชงเชงกำลังมองมองประเด็นแค่ว่า คือถ้าเราเรามองแล้ว อันนั้นเราก็อยาก อันนี้เราก็อยาก อันนี้ก็อยากเนี่ย จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ตรงนั้นก็ได้ค่ะ มันอาจจะเกี่ยวกับการที่เรา กินของที่บ้านเราเนี่ย แล้วเรารู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เราเราอยากได้ของใหม่อะไรก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่ตรงนั้นน่ะ คือมันมีสองอย่างคือไอ้ไอ้ที่เรากินอยู่เนี่ย เราอาจจะแบบ
เบื่อ
กินแบบกดข่มอะไรสักอย่างหนึ่งเราไม่รู้นะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ย ถ้าถ้าเราอยากกินอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่อะมันจะมีรูปรอยที่คล้ายๆกันอะ อย่างเวลาเราไปห้างแล้วเราชอบอะไรบางอย่างเนี่ย เราก็จะไปแวะอยู่แถวๆนั้นน่ะ หรืออะไรที่มันคล้ายๆกันอย่างบางคนมีเป็นโมเดลของทอด เธอก็จะจ้องแต่ของทอด หรือคนนี้เป็นโมเดลแบบ ขนมหวานมีนมอะไรเงี้ย มันมันจะแบบพอจับหมวดหมู่ได้อะว่ามันเป็นทิศทางไหนอะค่ะ แต่ถ้าตรงนั้นก็ชอบตรงนี้ก็ชอบมันต้องไปลองสังเกตดูนะคะ มันอาจจะไม่ใช่กลุ่มนี้ก็ได้นะคะ ถ้าทุกอย่างที่เราอยากไปหมดเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะไม่ใช่ประเด็นนี้ละ มันอาจจะเป็นประเด็น ที่อยู่ปัจจุบันของเราก็ได้ มันต้องลองไปวิเคราะห์วิตกวิจารณ์ดูอะค่ะ
หรือว่าที่ที่เราทำอยู่เราชังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหมาย
อ๋อครับ
อืม
ถึงว่าสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะเรามีชอบมีชังในนั้นหรือเปล่า
ใช่
เรากดข่มตรงนั้นอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะต้องกลับไปที่เริ่มต้นเนาะหมายถึงว่าที่บ้านน่ะ
อืม
ที่บ้านที่เราปฏิบัติอยู่ตอนนี้อาอาสุมิตรชัยปฏิบัติศีลอะไรคะการกินมื้อเดียวหรือว่าการกินอะไรได้ได้มีตั้งศีลข้อไหนหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ ตอนนี้ยังยังทานสองมื้ออยู่ครับแต่ว่า คือลดลดผลไม้ด้วยครับตอนนี้
อ๋อ
ผลไม้นี่ก็ <laughs> ก็จะไม่ใช่ครับก็จะไม่ จะมีถ้าซื้อก็จะเป็นแค่กล้วยนะครับ ครับบางทีถ้าไม่มีก็ไม่กินเลยนอกจากจะมีคนหามาให้อะไรอย่างนี้ครับ บางทีมันมันก็มาเยอะแล้วก็ เหมือนเป็นภาระเราครับ อย่างนี้ครับมันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าถ้าถ้ามาเนี่ยครับถ้ามาอย่างนี้เราก็มีกิเลสเหมือนกับว่า เราเป็นทุกข์กับต้องต้องไปจัดการมันน่ะ เหมือนเราเออต้องกินให้หมดหรือเปล่าอย่างนี้เราก็รู้อยู่นะว่ามันเป็นกิเลส เราเสียดายมันอย่างนี้ถ้าเราแบ่งเราก็บางทีมันก็แบ่งไม่ทัน อย่างนี้นะครับ บางทีมะละกอนี่ก็มา สองสามลูกลูกใหญ่ๆอย่างนี้ ที่บ้านตัวเองก็กินคนเดียวอะไรอย่างนี้ ที่เราจะจัดการยังไงบางทีเราก็ อ่า ทำใส่บาตรไปไปแบ่งปันคนอื่นบางทีเขาก็ไม่เอาเขาก็ว่าโอ้ยมีแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> จะทำปุ๋ยมันก็ได้อยู่แต่แช่แช่ตู้เย็นมันก็กินไม่ทันอะไรอย่างนี้ มันก็จะเสียก่อนอะไรอย่างนี้ บางทีก็เลยกลายเป็นกิเลสว่าตัวเองไปติดว่าโอ้ยมันทุกข์ใจต้องจัดการมันยังไงอะไรอย่างนี้แต่ทิ้งก็ทิ้งไม่ลงอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีก็อยากกินอย่างอื่นบ้างแต่ว่าไม่อยากเอามาเยอะอย่างนี้ครับอยากไปแค่ซื้อลูกเดียวอะไรกินครั้งนึงนานๆค่อยกินทีอย่างนี้มันก็ไม่ได้ครับ อย่างนี้ครับ
มันจะประมาณไหนอะคะคุณรู้เฉงมัน ในในทุกในทุกสถานการณ์เราไม่ต้องไปสรรหาถ้าสมมติว่าเราจบว่าเออเรากินนี้เพื่อที่จะให้ยังชีพเนาะไม่ได้กินเพื่อรสชาติไม่ได้กินเพื่อ สีสันตกแต่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะต้องเข้าสู่ประมาณนี้แล้วล่ะมันต้องประมาณว่า
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยติดนะครับไม่ไม่ไม่ติดรสชาติเลยครับ ก็ ส่วนมากนี่จะไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่เป็นคนที่ว่าติดรสชาติหรอกครับ กินสามารถกินได้มายังไงก็กินได้
ก็ถ้าถามตอนนี้นะคะโจทย์ใหญ่ที่เราใช้เป็นไม้ตายก็คือเรื่องที่ว่า เรากลัวว่าของมันจะเหลือของมันเกินต้องเป็นภาระในการแบ่งปันเราต้องกล้าตรงนั้นก่อนค่ะเราอาจจะพบเหตุผลอื่นก็ได้ค่ะ ให้มันมาเยอะมาน้อยเราจะได้ดูว่าจริงๆมันเป็นตัวนั้นหรือเปล่าคือแต่ตอนนี้มันเป็นตัวไม้ตายที่ทำให้เราตัดไม่กินนู่นกินนี่ได้เลยทุกอย่างแต่ลองลองปล่อยให้มันเกิดตามสิ่งที่จะกลัวดูอะถ้าของมันมีเยอะก็เยอะแล้วดูว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแค่เหตุผลนี้หรือเปล่าอะค่ะบางทีมันอาจจะถอดสลักอะไรบางอย่างได้ค่ะเพราะมันหลายอย่างปนกันแต่เฉิงเข้าใจมากเลยตอนเฉิงกินกินอยู่คนเดียวเนี่ยมะละกอหนึ่งลูกเนี่ยหนึ่งอาทิตย์มันยังไม่หมดเลย <laughs> ทำทุกอย่างแล้ว ส้มตำต้องตำทำมันทุกอย่างก็ยังเป็นมะละกออยู่นั่นแหละค่ะมะละกอหาไปลูกนั้นเนี่ยทำไมมันหมดช้าจริงๆในสิบบาทของเราเนี่ย
อืม
นะคะ ก็ต้องลองไปหาดูนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาการบ้านมาส่งอีกนะคะอาสุเมธชัยไปจับดูซิว่ามันกลัวอะไรกันแน่
พี่พี่มั่นมี พี่มั่นมีเติมแน่นอนเลย
มันเชิญค่ะ
ขอโอกาสแลกเปลี่ยนกับพี่สุมิชัยเพราะว่าหนูเคยเป็นแบบนั้น ฟังพี่สุมิชัยแล้วลักษณะคล้ายๆกันกับหนูตรงที่ว่า มันจะมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเราเนี่ยจะต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงประโยชน์สุดในทุกๆวินาที เราจะ เราจะเคร่งเราจะทำให้เกิดประโยชน์สูงประโยชน์สุดว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าเรามากดกด กด เหมือนกับเหมือนที่ดรเสงพูดเมื่อกี้เลยค่ะว่าเรากดความอยากไว้หมดเลยเรามีเจโตสมถะที่แกร่งแล้วก็ มันทำให้เรา มันทำให้เราไม่เจอความจริงตามความเป็นจริงอ่ะ ถ้าอยากรู้นะ ง่ายนิดเดียว ลองเอามาเลย ที่ที่อยาก ไปห้างคราวหน้าน่ะที่อยากกินแอปเปิลใช่ไหม แต่พี่บอกว่ามันมีสี่ลูกเนี่ยอยากได้แค่ลูกเดียวถ้าเขาขายลูกเดียวจะซื้อ แต่เขาขายสี่ลูกไม่ซื้อ ซื้อมาเลย แล้วพี่ลองตรวจดูว่าเมื่อพี่ไปจ่ายตังค์แล้วตั้งใจที่ตัดสินใจหยิบใส่ตะกร้าแล้วจ่ายตังค์แล้วเดินออกจากห้างแล้วก็กลับมาบ้านมาปอกกินกินลูกเดียวมันเหลือมันเน่าหรือว่ากินต่อหรือกินทุกวันกินไงพี่อ่านความรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วพี่อาจจะเจอ
อืม
เสนอความคิด
อ๋อครับครับ ดีครับดีครับรู้สึกว่าเป็นโจทย์ที่น่าทดลองครับจะได้เห็นกิเลสแน่นอนครับ
ใช่ค่ะพี่อาจจะเจอตัวที่มันซ่อนมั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 นยุบยิบยุบยิบอยู่ในนั้น ทีนี้วิธีการเนี่ยคือหนูเนี่ยจะเป็นแนวนี้พี่หนูเป็นแนวแบบว่าเจอกันหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ใช้พร่ำเพรื่อเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบแบบท้าทายหรือว่าเป็นการแบบ หนูเคยเคยพูดแบบนี้ครั้งหนึ่งอาจารย์เคยให้สัมมากับหนูว่ามันเป็นการ มันเป็นการล้อเล่นกับกิเลสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่ว่าเราจะไม่ใช้บ่อยค่ะ เราจะใช้บางคราวเท่านั้น <laughs> เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้บ่อยใช้บ่อยมันจะกลายเป็นตีกินค่ะ
ครับ
แล้วมันจะมองลำบาก
ต้อง
เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเรารู้อยู่แล้วมันมีเศษเล็กๆของเราแน่นอนในการที่จะอยากจะอยากกินหรือจะอะไรตรงนั้นน่ะ แต่แล้วมันก็จะทำให้เกิดการแบบว่าครั้งถัดๆไปเราก็จะเผือนเฮ้ยแค่ทดลองเช็ควิมุตอะไรว่ากันไป
เออมันจะกลายเป็นปุ๋ย
เอออะไรแบบ
โอเค
เออ
มันจะกลายเป็นอะไร
แต่ตอนนี้ด้วยความที่มันมันมึนมึนงงอยู่ไงว่ามันเอ้ยมันอะไรกันแน่มัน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 หาไม่เจอก็ต้องลองให้มันชัดว่าไอ้สุดท้ายมันลีลาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้มา ใช่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วมันตรวจที่ว่าเรากลัวหรือเปล่าเนี่ยที่เราไม่เอามันมาเนี่ยเรากลัวมันไหมเรากลัวจะเจออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะสาธุค่ะ
ครับสาธุครับ
อ่าพี่ก็อยากจะต่อยอดจากน้องเอ่อน้องมันนะคะ อยากจะบอกน้องสุมิชัยว่าที่น้องมันพูดอ่ะคือคือ เหมือนของน้องสุมิชัยอ่ะพี่ก็เคยเป็นนะคะ แต่แต่เหมือนพี่จะกำลังจับจุดได้ตอนนี้ว่าคำว่าเสียดายคำว่าเสียดายที่น้องพูดถึงน่ะ อย่างเหมือนของพี่พอพี่มาจับจุดได้หนึ่งเสียดายของที่มันเหลือเพราะเรายึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องประโยชน์สูง แล้วสองเรามาเสียดายตังค์ว่าเราซื้อมาแล้วเราเราใช้ไม่หมดแล้วมันทิ้งจะเปล่าๆเงินเราก็สูญเปล่า อันนี้คือเราไม่ได้ประหยัดเรายึดตรงประโยชน์สูงประหยัดสุด แล้วพี่ก็มาเดี๋ยวนี้พี่ก็มาคิดว่าเออผลไม้นะ ที่ตลาดมันมีเยอะ บางทีเราไปอ่ะ อันนู้นก็น่าทานอันนี้ก็น่าทาน แต่เราจะซื้อทีละลูกสองลูกไม่ได้เขาก็ไม่ขาย เราก็ต้องการนิดเดียว แล้วพอพอพี่ไปรู้ตรงจุดนี้ พอพี่จับจุดได้ตรงนี้ พี่ก็มาคิดว่าอุ้ยตอนนี้ที่บ้านพี่มีอะไรอ๋อที่บ้านตอนนี้มีกล้วยอ่ะมีกล้วย กลับไปกินกล้วยดีกว่า เพราะเรากินกล้วย ปกติเราก็ต้องกินกล้วยแล้วกล้วยเราไม่ต้องซื้อแล้วเออมันปลอดสารพิษด้วย แล้วเราจะกินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ได้ แล้วพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเรากินอะไรก็ได้นะ แล้วแล้วก็เลย จะตัดตรงส่วนนั้นไปได้หมดเลยนะ บางครั้งพี่ไปตลาดอะพี่ได้ ผักมาแค่กำเดียวเอง ทั้งทั้งที่ตอนไปอันนู้นก็น่าซื้อนะอ่ะหยิบไปซื้อ อันนี้ก็น่าซื้อนะหยิบไปซื้อพอมาพิจารณาอย่างเงี้ย ได้มาอย่างเดียวทำไปทำมาค่าน้ำมันลดมากกว่าของที่ไปซื้ออีก ก็ก็เลยเข้าใจที่ที่ที่น้องน้องสุมิชัยพูดมา แต่ยัง ยังหาคำอธิบายไม่ค่อยได้มานั่งนึกทบทวนว่าตัวเองก็เป็นเป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่ทำอยู่ก็เลยมาหาจุดได้ว่าอ๋ออย่างของพี่ที่คำว่าเสียดายของพี่ก็เสียดายสองอย่างก็คือหนึ่งเสียดายของกับสองเสียดายเงิน แล้วก็ ที่เรายึดก็คือเรายึดว่าเราต้องได้ประโยชน์สูงได้ประหยัดสุดในทุกอย่างที่เรา ที่เราทำแต่ เราไม่มีความกล้าว่าเราจะลองดูว่าเออถ้าเราเราไม่ยึดตรงจุดนี้เรากล้าเสียไหมเราถ้าเราเสียตรงนั้นแล้วเราจะมีความรู้สึกยังไงค่ะก็ก็อยากจะเพิ่มเติมนิดประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเรากินอาหารพืชจืดสบายกินตามหลักของแพทย์วิถีธรรมแล้วมันจะไม่มีตรงนั้นนะ <laughs> นอกจากว่า <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะถ้าสมมติว่าเรากินเพื่อจืดสบายเรากินเพื่อที่จะให้สมดุลร้อนเย็นในแต่ละวันก็ก็จบแล้วนะคะส่วนรูปอื่นอันอื่นนั่นมันก็เป็นกิเลสเราก็ล้างไปทีละตัวว่าเออตัวนี้เราติดเพราะอะไรเราอยากเพราะอะไรมันก็จะจบไป มันก็จะไม่มีประเด็น <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะเราเอามาแบ่งปันกันอีกค่ะ
ครับขอบพระคุณครูทุกท่านนะครับ
สาธุค่ะ
สวัสดีครับ
ทีนี้เราก็จะออกกำลังกายกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวออนไปเปิดเพลงกัน สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะส่งการบ้านสามารถยกมือรอคิวไว้เลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันก่อน